สวัสดีกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะรีวิว เจ้ารถดั้มคันนี้ให้ดูนะครับ มันมีชื่อว่า MAN นะครับ นี่นะครับ ดั้มแมนที่เรารู้จักกันนี่เองนะครับ มาในสเกล1:43นะครับคันนี้ ผมจะ หมุนให้ดูนะครับ รายละเอียดถือว่าดีมากเลยนะครับคันนี้ โอเค เรามาดูวัสดุนะครับว่าทำมาจากอะไรบ้างนะครับ มีส่วนประกอบอะไรนะฮะ หัวนะครับเป็นเหล็กนะครับหัวเหล็กนะครับ ตัวนี้จะ ทำเป็นสีแบบดูใสสีแบบประกายนะครับ แล้วก็ ดัมนี่จะเป็นพลาสติกนะครับ ดัมจะเป็นพลาสติก ก็ล้อจะเป็นล้อยางนะครับ ล้อยางนะครับ จะมีล้ออะไรด้วยนะครับนี่ มันทำอะไรได้บ้างนะครับตัวนี้ก็เป็นแนว ตั้งโชว์เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก การทำงานของมัน ก็คืออย่างนี้นะครับของจริงมันก็จะ เลื่อนแล้วก็เท ปุ๊บ แล้วก็ทิ้งดัมไว้เลยนะครับ เป็นรถ จะเป็นแนวรถขยะ นะครับ หรือเป็น นะมีที่เกาะ ไม่หลุด อย่างเงี้ยนะครับ ไปทิ้งแร่ทิ้งของขยะมีพิษอย่างเงี้ยเอาไว้บำบัดนะครับ ดูโครงมันนะครับ อันนี้สวยนะครับ งานสวยเลยครับ ดูใต้ท้องนะครับ จะมีเห็นเป็นรูป เพลารูป เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นตัวนี้จะมี แสดงแค่หนึ่งเพลานะครับ แล้วก็ชุดส่งจากเครื่องมานะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ สวยงามน่าสะสมนะครับ เอาไปเข้าชุดกับพวกรถดั้มได้เลยนะครับตัวนี้ ก็ ชุดนี้ก็ขอรีวิวไว้ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ มันจะมีคำว่ากดติดตามตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมรีวิวนะครับผม ก็ สามารถเข้าไปคุยกันใน Facebook ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ เจอกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะเอา อะไรมารีวิวอีกนะครับ หรือว่าคนที่อยากดูผม รีวิวรุ่นไหนก็ request เข้ามาได้นะครับ ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม เจอกันนะครับ สวัสดีครับ